อ้าอ้า
อะไรมีอะไรมีอะไรมีอะไร
อ้า ลาปูตองบุกโลกอ่ะ
อะไรบาลูตองบาลูตอง
บาบูตองบุกโลกมันอยู่ข้างหลังเขียวๆอ่ะ
เฮ้ยนั่นมัน
ลาปูตอง
ว่ายน้ำไปจัดการหน่อยดิสหาย จัดการแล้วตอง
ลาปูตองเขียวปีเลย
เอาเฟอร์ไฟบาเบอร์ตองเอ้ย
ลาปูตอง
ไม่คือไฟอย่างนั้นน่ะ
ไม่รู้อ่ะ ข้ามีพลังพิเศษ ที่เป็นไฟลุกพญานาค
ถ้าถือแบบถือรอยนะ เอาแล้วเขาเก่าสวัสดีครับเกมนะครับชิคเก้าผมแล้วอยู่กับผมกับผู้ช่วยอีกแล้วอยู่วันนี้เราก็อยู่บ้านที่ชุนเคยอีกแล้ว
เย้ เย้
ไดโนเสาร์ แล้วหยุดหยุด เดี๋ยวปุ๋ยฟันหัวเลยหัวเราว่าได้งอกหัวมันเลย
ปุ๋ยอะไรวะแข็งโป๊กเลย
แข็งโปงไง
ปุ๋ยอะไรนี่แข็งโป๊กเล
ก็คุณใส่ก่อ
ย
เอาไม้ปลูกผมเนี่ยอยากมีผมยาวๆก็เอาได้นะ
ปุ๋ยร้อนๆนะเมื่อกี้ปุ๋ยมันร้อนๆนะ
โอ้ยเต็มหัวเลยเดี๋ยวผมแบบเอาแบบเน้นๆเลย
ร้อนร้อนร้อน ล่ะวันนี้เรามาทำอะไรนะผู้ช่วยจะไม่ได้
ไม่ได้อีกแล้วยังไง
อุ้ยตัวอะไรอุ้ยตัวอะไรลาปูตองกินตูด
<laughs> เราก็ต้อง
เฮ้ยลาปูตอง ลาปูตองล่างแมงมุม
ตายแล้ว
ลาปูตอง
ลาบูตองนั่นนะจัดการมันนี้นะ
ลาปูตองว่ายน้ำอยู่อีกตัวนึง
เอ้ยมันจะมาหาเราแล้ว
ลาปูตองมาแล้ว
เอ๊ะเอ้ยไม่ระเบิด
อ๋อมันอยู่ในน้ำไง
เฮ้ย น่าดีอะเนี่ย
ก็ดีเลยนะ <laughs> ดีนะไม่ได้ซ่อมบ้านมัน
คุณใช้เดอะฟอร์สอ่ะค
ไปนอนุกันเลย
ณดูหนัง Star Wars
ไปนอนกันเลย
เฮ้ยเราใช้พลัง The Force อ่ะพลังจิตปะเนี่ย
ใช่ปิดประตูบ้านเลยนะ
นอนแล้วมาปุ๊บก็นอนเลยเราต้องนอนทุกคลิปไปเนี่ยนอนเช้าเช้าทุกคลิปเลย
ใช่ อย่า นอนนอนซะ
เออ
ฉันรู้นะว่าพวกแกก็อยากนอนกัน
นอนไม่ได้อ่ะ
อันนี้ไม่มืดไง
ไฟ ดูไฟดิ
คนดูลาปูตองดิ
บะตองมาอีกแล้ว
ลาปูตอง
เยอะมากเลย
ลาปูตอง
ไฟดูไฟดิ นั่นต้องถือไฟไม่ได้ถืออย่างนี้ไฟอะไรถืออย่างไงเนี่ย
ไฟถือนะจะไม่ได้
เอาไฟต้องถือไฟนี่
ใช่
พอเราถือไฟปุ๊บมันจะสว่าง
มันก็พี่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  ว้าวชัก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 ไฟชักไฟชัก ไฟดูดอะไฟดูดไฟดูดนั่น เฮ้ยอะไรเนี่ย อุ้ย ไม่ดีเลยร้อนร้อนร้อน
คุณถอดเสื้อกลางบ้านไม่ได้
กล้ามใหญ่ๆใส่กางเกงด้วยเมื่อกี้ไม่ได้ใส่กางเกงใน
นอนเร็ว
กางเกงในดำปีเลย
เอ้ยคุณมันอะไรวะเนี่ย เอ้ยไม่ได้ไม่ได้มีซอมบี้อยู่บอกให้นอนไม่นอน
นอน ไม่ได้นอนไม่ได้
เอ้ยต้องจัดการเองหนึ่งแล้วอ่ะ
ใช่
เนี่ยซอมบี้ ราบูอือนี่
ระวัง ระวังนะลาปูตอง
นอนแล้ว
โอเค
เอา <laughs> อะไรอีกแล้วอ่ะ
โอ้ เต
ลายใหม่เหรอ
โล โล ลาลาลา
มีตัวใหญ่ยังไงแต่นี่มีอะไรอย่างเงี้ยยังไง
อ๋อนอนได้แล้วนอนได้แล้วนอนได้แล้ว
โอเค โอ้
พอดีกินเข้าไปแล้วลาบูตอง
โอ้ยเอาแล้วผมนอนไม่ได้อ่ะมีอะไรมาวะโอ้เข้าใจแล้ว
ถือว่ามันบั๊กกันนะเดี๋ยว
นี่เอ้ยมาเป็นลายเลยเรียงคนเลย
creeper ด้วย
เฮ้ย <laughs> มาทุกอันไม่ได้นะครับเนี่ย
เดี๋ยวไปเป็น creeper แมงมุม
เฮ้ยคุณมาเอาเหล็กได้ไหม
ช่วยนอนแล้ว
โอ้
เออ
เออฝัน นอนแล้วโอ้ยไหลอีกแล้วเนี่ย นี่มันอะไรอีกแล้ว
บอกแล้วลาบูตองบุกโลก
เออ นอนแล้ว
เหรอ
เออโหยอะไรวะเนี่ยดิอะไรวะเนี่ยบังหน้า
เมื่อกี้ได้ยินว่าอะไรวะ
เมื่อกี้อะไรบังหน้าไง
ผมได้ยินเป็นคำหยาบ
เอ้ยคุณนี่จิตใจมันสกปรกไง
ไม่ใช่ผมได้ยินจริงๆทุกคนรับไม่ใช่เลยคุณก็ได้ยินเหมือนกันใช่ไหมล่ะ
นี่
อะไรไม่รู้เว้ยลูกจิต
ก็กินอะไรยังไม่รู้เรื่องพูดอะไร พูดอะไรวะเนี่ย มันมีอะไร
โอ้ยลูกจิตลูก
ใหญ่บังหน้า
ผมได้ยินว่าอะไรไม่รู้ ได้ยินเหมือนกันจะทุกคน ไม่ดีไม่ดี คุณรู้สึกผมรู้สึกว่า
โอ้ยโอ้ย
คุณใต้น้ำมันมี spawner หรือเปล่าผมเห็น creeper มันเกิดอยู่ตรงนั้นจุดเดียวตลอดเลย
มันมีด้วยเหรอ
ใช่ผมเห็นตรงเนี้ยเห็นทุก EP เลย creeper อยู่แต่ตรงเนี้ยจุดเดียวเลย มันมีอะไรสักอย่างหรือเปล่าเราลองขุดได้ไหม
ไม่มีหรอกคุณคิดได้ไงว่ามีได้ไง
แต่ว่า มันต้องมี spawner
มาดูเสาดินกันดีกว่ามันไม่ดีเหรอโอ้โหรู้แล้วมันมาได้ไงคุณมาดูดิ โอ้มืดมากเลยซอมบี้เกิดก็แปลก
เอียแล้วเรา
แล้วแต่มันแถมมันมีรูด้วย
เอียแล้ว โอ้ยลาปูตองเต็มบ้านเลยเขียวเขียว
ลาบูทอง
อ๋อสองตัวเลยโอ้โหสาม
นี่ผมมีหนึ่งตัวโอ้ยแค่โอ้ยังเยอะโอ้โห
ผมว่าแล้วมันต้องมีอะไรสักอย่างข้างล่างนะคุณ ถ้าเราไม่ลองมันก็ไม่มีปัญหาแล้วผมว่า
คุณก็ขุดเลยผมไม่ขุดอ่ะยินดี
ไม่เอาแหละไม่ช่วยแล้วปล่อยให้มันระเบิดไปเลย
คุณทำอย่างนี้ไม่ได้
คุณไม่หล่อคุณขี้เกียจว้าวตูดแหก
โอ้ยผมได้ยินเสียงอันหนักแน่นมาจากนั้น
ลาปูตองระเบิดผม
โอ้ยสองตัวเลย
คุณเดี๋ยวว่าที่ผมจะมาทำกรง VIP ของไดโนเสาร์นี่มันขนาดเช้ามันมีเยอะกว่าตอนคืนอีก
เออเราไม่ได้นอนอ่ะ
ไม่ได้นอนอะไรมันเพิ่งมืดดีคุณโอ้ย
ไม่เรามันนอนช้า
นอนช้า
จริงต้องนอนไวนอนดึกไม่ได้เห็นยังเขาบอกอย่านอนดึก
แต่เรามาก่อนที่ว่ามันยังนอนไม่ได้เลยนะ
มาครับรังสอนเราว่านอนดึกไม่ดีนะ <laughs> นอนดึกมันจะเป็นอย่างนี้
โอเคก็เลยลาบูตองบุกโลกเนี่ยนะ
<laughs> พูดตรง
เดี๋ยวผมจะมาทำกรง VIP ให้ไดโนเสาร์
อุ้ย
คุณเดี๋ยววันนี้ผมจะมาทำกรง VIP ให้ไดโนเสาร์
สีฟ้าปุ๊บแตก ตาย งัดหัวคม
ผมจะให้ไดโนเสาร์
แตก
ตัวอะไรดิ
ตัวอะไรอ่ะ
ไดโนเสาร์อะไรเดี๋ยวคุณ
นั่นคือไดโนเสาร์บินได้ไง
ไดโนเสาร์บินได้ไหม
บั๊กน่ะข้างบนมีอยู่น่ะ ไปลองไปสู้กับมัน ลากผม
น่ากลัวลาปูตอง
ก็จะลาปูตองทุกอย่างไว้เลยนะ
ลาปูตอง ลาปูตอง
นี่เราควรเก็บผลิตภัณฑ์
เราพูดรองเท้าเลย รองเท้าลาปูตอง
นี่ผมเก็บผลิตภัณฑ์ละ
เอาได้แค่ไหน เอาได้แค่นั้น ไม่รู้เรื่องอะไรเลย
โอ้ย
เปล่า เปล่า เปล่า
โอ้ย อะไรวะเนี่ย เต็มตัวเลย
Oh, I am sorry
Sorry อะไรอ่ะ
ไม่รู้
เอ้า ไม่รู้ได้ไง
ไม่รู้ทำไมไม่รู้
แล้วผมจะมู่ฮ่าฮ่าเลยแหละ
เออ มู่ฮ่าฮ่า เอามีมันไหมวะเนี่ย What is this เฮ้ย คุณพาผมไปเอานี่อีกไหม
โอ้ย ผมขุดแบบโคตรกากอ่ะ มืออาชีพก็ต้องขุดแบบรัวๆ เดี๋ยวผมกับขุดแบบกังๆ ไม่ได้ มันต้องไป SR เลยอ่ะ โอ้ย ผมขุดไม่ SR เลย เบลอ
ลาปูตอง
เออ ลาปูตอง
ลาปูตองเหล็ก
นี่คุณเอาไปไหนกับลาปูตองอะ คุณแพร่เชื้อผมอ่ะ
ลาปูตอง
คุณแพร่เชื้อ ผมกำลังโดนเชื้อ